โอ้โห ถอยก่อนดีกว่า โอ้โห มายังไง ด้วย ไอเรื่องพิสดารนี่ที่หนึ่งเลยนะครับ
หลังเนี้ย
มาครับผม วันนี้เดี๋ยวจะพามาวางลอบนะครับ นี่ หมายของผม หมายนี้นะครับ น้ำก็ค่อนข้างที่จะรกหน่อย แล้วก็ หมายนี้มีปลาชะโดชุมมากเลย เดี๋ยวผมก็จะมาลองวางนะครับ นี่ลอบผมเอามา <laughs> นี่นะครับ ไม่ใช่ไอ้โง่นะครับ บอกไว้เสร็จเดี๋ยวจะดราม่าผมว่าใช้ไอ้โง่ดักปลา อันนี้นะครับ เป็นกระชัง
งาอยู่ตรงนั้น นี่งาอยู่ตรงนี้
นี่งาอยู่นี่ อันนี้เป็นกระชังนะครับ แต่ผมเอาดัดแปลง เอามามัดไอ้ตรง <laughs> ปากกระชัง เอามาทำงาแทน ลองดูนะครับ จะหมานหรือไม่หมาน ครั้งที่แล้วผมเอาไปดักผลหนึ่งแล้วนะครับ ที่ว่าได้ปลาบูกับ ปูมางวดที่แล้ว มา เดี๋ยวผมจะดักตรงนี้เลย ทำที่ก่อนนะครับ ที่รก มาสิกลัวไม้ ตรงไหนดีเอ่ย จากตรงนี้ ลุยน้ำก่อน โอ้โห
ลึกไหม
โอ้ยแค่เอวเว้ย ผมก็จะดักแบบแปะตะลิงนะครับ ยอดของความรก <laughs> รกแบบเนี้ยหมาน ทำช่องให้ปลาเดินก่อนนะครับ โอ้พอดีเลยอะ
เป๊ะเลยใช่ไหม
พอดี นี่ก็น้ำลึกเกิน นี่เดี๋ยววางตรงนี้เลยครับ ครับผม เอาเป็นว่าเดี๋ยวผมขอตัววางก่อนนะครับ แล้วเดี๋ยวเรามาคอยลุ้นกัน อีก2 วัน ผมจะทิ้งไว้2 วันเลยนะครับ อันนี้ แล้วเจอกันตอนกู้ครับ มาครับผม ได้เวลามากู้ลอบกันแล้วนะครับ ก็ลอบชุดนี้ผมทิ้งไว้2 วันนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าจะมีตัวหรือเปล่า ไปดูรังเล็กก่อนนะครับ แล้วเดี๋ยวเราค่อยไปดูลอบแต่ง มาลุ้นกันครับว่าจะมีอะไรหรือเปล่า อุ๊ยปลาอะไรวิ่งน้ำขุ่นไม่รู้ <laughs> วิ่งน้ำขุ่นคักเลย ดูครับ หมานหรือไม่หมาน มีหรือเปล่า มันเงียบนะ เออ มีหรือไม่มี อุ้ยอุ้ยอุ้ยมีดิ้นโอ้โหโอ้โหดูมีของพิสดาร
อะไรอะ
<laughs> นี่ อุ้ยปูสองตัว
อุ้ยปู
ปลาบู
โอ
นี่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 เลยพิสดารไปกันใหญ่ครับ
้ แจ๋วเลยอย่างงี้
สุดยอด <laughs> โอ้โห ไอ้บู สองตัวนะครับ ปลาหมอเทศตวงปูดำคู่ด้วยไซส์สวยๆ นี่ไปออกไปนอก <laughs> โอ้โหแจ่มเลยครับ โอ้สุดยอด <laughs> หลังเหล็กนะครับ หลังสุดท้ายที่ว่าผมวาง ให้ดูนะ
โอ้โหดูปู ไซส์เริ่มเลยอะ
ที่ลงๆก่อน มายังไง ด้วย ไอเรื่องพิสดารนี่ที่หนึ่งเลยนะครับ
หลังเนี้ย
แล้วก็ใส่อะไรเนี่ย ใส่ซอบเลย
ปูใส่กระสอบอะ
เนาะ
<laughs>
โอ้โหไซส์งาม เอาออกไง ขีดเป็นไงเลย เดี๋ยวป้าออกก่อน ปูมันจะต้องใส่กระสอบนะ นะครับ ปลาใส่ถุงอ้วน นี่ ปลาบู <laughs> มีครบเซตนะครับไอเรื่องพิสดารนี่ขอให้บอก หมอเทศตัวผู้ดำปึ๊ดเลย หนึ่ง นี่นะครับปลาได้มาแค่นี้
ถือว่าใช้ได้แจ๋วด้วย
<laughs> มาเดี๋ยวมาเอาปูออก ออกได้ป่ะ เทป่ะ
<laughs>
เทเอาทีละตัวป่ะ
อุ้ยตัว
หนึ่งตัว <laughs> จะเอาตัวสองออกมาได้ปะ ดูก่อน
โอ้ อุ๊ย ลุ้น
ตัวผู้ทั้งตัวเอ้ยทั้งคู่เลยมั้ง นี่ อุ้ย สุดยอดเลยครับ <laughs> หลอบหลังนี่มีสองตัวนะครับ ไปครับเดี๋ยวเราไปรุ่นหลอบแต่งกันต่อดูว่าจะหมานหรือไม่หมาน ดูว่าจะได้ของอะไรแปลกๆอีกหรือเปล่า
นี่สุดยอดเลย
นี่สุดยอดได้ทั้งปูได้ทั้งปลาแจ๋วไปครับ อู้หู
อุ้ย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 
อู้หู วิ่งปลาแตก <laughs> มาครับผม มาดูหลอบแต่งกันนะครับนี่ อันนี้หลอบแต่ง ที่ผมทำกับเอนี่ ผมใช้เอกระชังที่ผมเคย เลี้ยงปลาชะโดนะครับ เอามาใส่ เอามาทำหลอบ นี่ก็ โอ้โห
อุ้ย
นี่ <laughs> เลยครับหมานแล้ว
มาแล้ว เห็นไหมคะ
เราออกไงอ่ะ
เดี๋ยว
เห็นหรือเปล่า
จะซูมให้ดูนิดนึง
นี่มาตรงนี้มาตรงนี้
นี่โอ้โห นี่
โอ้โห หมานเหมือนกันครับแต่ว่าหมานไอ้นี่ โอ้โหเราออกไง เข้าก็จบเลยปูปลาไม่ต้องหวัง <laughs> เป็นลูก มีปลาป่ะ โอ้โห
โอ้โห
อุ้ย โอ้
โอ้โห
โหนี่
นี่ค่ะโอ้โห
นี่บู โอ้โหแล้วปลาไหนจะกล้าเข้าอ่ะ
เริ่มเลยอ่ะ
นี่ ขอทั้งนี้เลยไหม หมานของใหญ่ หาวิธีเอางูออกก่อนนะครับ โอ้โห ดูครับ เข้ามาทำไม ดู นักวิ่งให้เราเองเด้อ ไปทางไหน ผมคิดว่ามันจะไปทางนู่นนะ
หาตากล้องใช่ไหม
ใช่ มาหลบอยู่หลังผมนี่ดีกว่ามั้ง จะอยู่ไกลผมนะ ยังอยู่ไกลๆ ผมยังอยู่แถวรอบนะ ไป
ติด
ติด ถอยมาก่อน ไป ออกไปได้แล้ว ถอยออกมาก่อน โอ้โห โอ้โห โอ้ย โอ้ย ดูจะไปทางไหน เอา มีขอ มีขอ เอาละครับ เตรียมวิ่ง โอ้โห ถอยก่อนดีกว่า โอ้โห โอ้โห แล้วไม่ไปด้วย ด้วย <laughs> ไม่ยอมไปไหนเลย โอ้โห เก็บของก่อนเถอะ <laughs> ดู นางไม่ไปไหนเลย มันจะไปทางไหนเนี่ย